มาดูในส่วนของการลงพื้นที่ของกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขนะคะ ได้ตรวจเยี่ยมโครงการในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ ซึ่งกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์นะคะ ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์นะคะ ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมการดำเนินการโครงการในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส พลอากาศเอกสมคิดสุขบาง กรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะค่ะ เดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินการโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ที่จังหวัดนราธิวาส จากนั้นนะคะก็ได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาสเพื่อตรวจเยี่ยมการดำเนินการโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์พร้อมเยี่ยมชมการบริการด้านสาธารณสุขแก่ผู้ต้องขัง ผ่านทางเทคโนโลยีและการสื่อสารณคลินิกโทรโทรเวชค่ะ และได้เดินทางเยี่ยมบ้านคนต้นแบบโครงการกำลังใจที่อำเภอเมืองนราธิวาส ซึ่งปัจจุบันเปิดร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญภายในบริเวณบ้าน เพื่อสร้างอาชีพหาเลี้ยงครอบครัวอีกทางหนึ่ง พร้อมมอบของที่ระลึกและมอบทุนประกอบอาชีพเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการดำรงชีวิตต่อไปค่ะ